สวัสดีคะ่ะนักเรียนพบกับห้องเรียนครูสมคิดในวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียนวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยนะคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยแต่ก่อนที่จะไปถึงคำต่างประเทศที่มาใช้ในไทยเร,เรารู้จักคำไทยกันดีหรือยังนะคะคำไทยแท้เนี่ยข้อแรกเราจะสังเกตนะคะข้อแรกเลยมักจะเป็นคำโดด ยังไงเรียกว่าคําโดดก็คือคําที่มีพยางค์เดียวอย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะอันนี้มจะมีพยางค์เดียวเรียกว่าคําโดดและข้อต่อไปก็คือ,อ,อมีตัวสะกดตรงตามมาตานะคะอย่างเช่นมากมออาสะกดด้วยกอไก่เห็นไหมนะักเรียนแม่กกก็กอไก่ตรงเลย คําว่าลายายยออายอยักษ,กษ์สะกดยายตรงตามมาตานะคะข้อต่อไปเป็นยังไงอีกมีลักษณะนามอย่างเช่นแมวสองตัวนะแมวสองลักษณะนามเป็นตัวแล้วก็บอกแมวสองตัวสุนัขหนึ่งตัวแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษพูดไงแมวสองตัว two cat two cat เห็นไหม แมวสองตัวแค่นั้น one dog ก็คือสุนัขหนึ่งตัวเขาไม่มีลักษณะนามนะคะภาษาไทยเรามีลักษณะนามนอกจากนั้นอะไรอีกเราจะสังเกตเอ,อวัยวานะฮะคำภาษาไทยเนี่ยจะมีเสียงตามสูงนะบอกออนาหน้านานาก็คือเ,อาเราไปทำนาอย่างนี้คือที่คือแบบหนึ่งหน้า น่าเกลียดหน้ากลัวเนี่ยเรามีความหมายหนึ่งนานาก็คือน้องของแม่อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่านาหน้านา,นาแต่ถ้าฝรั่งมาอ่านเราบอกนายผันวรนนิ้กขนหน่อยสินาหน้านา,นาฝรั่งมาบอกนานานาเห็นไหมเขาผันไม่ได้เพราะว่าเสียงเขาเขาไม่คุ้นกับเสียงของเราหรืออย่างเช่นเราบอกกินข้าวฝรั่งมาพูดว่าไงลูกกินข้าวกินข้าวคือเขาไม่เอก โทตรีจตาวาเสียงต่ำเสียงสูงเขาไม่ค่อยจะเหมือนเรานะคะลิ้นม,มันไม่เคยแบบเราเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าคำไทยแท้เนี่ยเราจะมีวรรณยุกนะคะมีวรรณยุกด้วยภาษาอังกฤษอย่างเช่นคำว่า dog dog จะเห็นว่าเขียนบรรทัดเดียวกันเลยใช่ไหมถ้าภาษาไทยคำว่าปูปอปลาสาะอมูมีอยู่ข้างล่างพี่พอสาะอีไม่เอกพี่มี อยู่ข้างบนอีกอันนี้วรรณยุกมีเขียนล่างเขียนบนนี่คือคำไทยต่างจากภาษาอังกฤษนะคะอ้าวแล้วยังไงต่ออีกออคำไทยแท้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยนิยมมีคำควบกลัมนะคะนักเรียนจะเห็นว่าพี่ป้าน้าอาของเราเนี่ยเราจะเขียนตรงเลยเราไม่ค่อยควบกลํานะไม่มีตัวกลรันด้วยเพราะฉะนั้นอย่างเช่นคำว่าอะไรธนาคารานี่นักเรียน ธนาคารทอทงนอนหนูสะอาคอควายสาอารอเรือเห็นไหมไม่ตรงตามมาตาเลยอย่างเงี้ยต้องไม่ใช่คําไทยแน่ๆน,นะเดี๋ยวให้นักเรียนไปค้นดูสิว่าในคลิปอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะมีบอกเลยว่าธนาคารเนี่ยเป็นคําอะไรมาจากภาษาไหนนะคะเดี๋ยวเราไปค้นดูอีกทีหนึง่งเพราะฉะนั้นหลังจากนักเรียนเรียนรู้เรื่องภาษาไทยพอรู้จักแล้วใช่ไหมลูกคร่าวๆแล้วว่าภาษาไทยเป็นยังไงนะคะ พอนักเรียนรู้แล้วเดี๋ยวต่อไปนักเรียนก็ไปทําแบบทดสอบ5ข้อ10คะแนนเหมือนเดิมแต่อย่าลืมนะลูกหลังจากที่คุยกครูสมคิดแล้วนักเรียนก็ไปดูข้างล่างเนี่ยครูจะมีเนื้อหาอรายละเอียดอยู่ให้นักเรียนไปดูให้ให้ดีก่อนก่อนที่จะทําข้อสอบนะคะจะได้ได้คะแนนดีๆนะคะ5ข้อ10คะแนนพบกันใหม่กับห้องเรียนครูสมคิดเช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะ